สวัสดีครับวันนี้ครับผมวันนะครับวันนี้นะครับ FC มาเยี่ยมมายามไปแล้วนะครับ วันนี้ นี่ครับผมครับ วันนี้ครับขอบคุณมากครับ ครับวันนี้ มีพี่คนนี้ครับ ดังมากๆ ผมยอมรับว่าดังจริง
ช่องนายแม่เรือนไทยที่หนองแปน
ๆเออนะครับ คนติดตามนี่แกนี่เยอะนะท่านผู้ชมครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยดูช่องแกนะแก ก็มาทำคอนเทนต์ที่บ้านผมด้วย วันนี้ผมดีใจนะครับเพราะว่าช่องแกนี่ก็ดังไม่เบานะครับท่านผู้ชม ช่องอะไรนะครับพี่
ช่องนายแม่เรือนไทยครับ อยู่หนองแปนอยู่ใกล้ๆอันนี่แหละ
เออเขตอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับ
เออ
แต่ผมก็บอกตรงนะผมยังไม่เคยเห็นช่องพี่แต่ว่า
คนนี้ก็ดังคนนี้แสดงดีมากเลย
อ๋อเหรอ
คนนี้สดมากยังใส่ชุดนอนอยู่เลยเขาอยากมาหาอันเขาใส่ชุดนอน
ยังไม่สวงเลยครับ
ยังไม่สวง
อ๋อเหรอครับ
ตั้งใจมาหาอันเลยตรงเลย
เออครับโอ้ยเนาะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมาก
เอาของมาฝากครับ
วันนี้มีของมาฝากด้วย เออของ
ตำป่า
ครับผม
ตำป่าอะไรนะ
เอาไปข้างในเนาะ
ครับได้ได้ครับได้ได้
ครับผม
ครับ ครับผม ขอบคุณมากๆเลยวันนี้ขอบคุณครับตำป่าครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เออวางไว้เลยครับพี่วางไว้พื้นก็ได้ครับ คือ นั่นนะครับ
โอ้เรือนเลี้ยงปลาเลย
ครับผมเรื่องต้นพืชน้ำ ครับผม โอ้ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ก็มีน้ำใจจากทางที่ว่ามาทำคอนเทนต์วันนี้นะครับ ผมก็ดีใจพี่เขามาพี่เขาก็มีน้ำใจนะครับ วันนี้
ลายแทงอยู่
ก็ได้ค่าตรงค่าตัวแต่ว่าผมก็โอเคนะครับเพราะยังไงก็ไม่มีเงินซื้อกินพอดี แต่ว่าต้องขอขอบคุณพี่เขามากเลยวันนี้
ผมถ้าว่างๆไปเล่นหนองแปนก็ได้
ได้ครับได้เดี๋ยวผมแวะไป
เผื่อไปทำคอนเทนต์ตลาดสดหนองแปนอยากไปทำอยู่
ได้ ได้ถ้าวัน
อยากไปทำด้วยอยู่
ได้ครับ ผมจะแวะไปหาได้เลยถ้า
ไม่ไกลกันนี่หนองแปน
ไม่ไกลครับพี่ไม่ไกล
ได้ไปร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาห้อยขาปะ ห้อยขา
เคยไปครับ เคยไปครับ ผมเคยผมปรากฏว่าไปถ่ายพระธาตุยาคูวันนั้นผมช่วงขากลับผมแวะไปซื้อกิน
อ๋อ
ซื้อกินลองดูอยู่ก็อร่อยอยู่นะรสชาติใช้ได้
ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาใช่
ใช่ใช่
เขาก็รู้บอกว่าเขาพี่เคยไปกินร้านนั้นเลยครับ
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาห้อยขา
เออ
น้ำเก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวย
อ๋ออ๋อพี่
น้ำเก๊กฮวย
พี่เคยไปกินร้านนั้นเหรือ
ทานประจำเป็นร้านประจำครับร้านที่โคกหนองนาครับ
โอ้ ครับใช่ใช่ผมเคยไปกินมันติดหนองน้ำจริง
ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับผม
อันนี้คือแขกยังไม่ได้รับเชิญเข้าไปนอนอันจะบ้านไหมเนี่ย
เหรอ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> อันนี้ตั้งใจที่มาทำคอนเทนต์ที่นี่นะครับ
คนนี้เขาเป็นสไตล์คือมันเป็นสไตล์นะเป็นสไตล์โอมานี่
อ๋อเหรอ
คือแต่งตัวแบบชุดนอน
อ๋อ
ใช่ คือจะเป็นชุดเป็นธีมนี้อยู่แล้วเออ
เออ แต่งตัวชุดนอนสไตล์นี้
ใช่ครับ
เออ
ควงเลยมา
เขาเป็นตัวของตัวเองครับ คือเขาจะเป็นชุดนอนตลอด
อ๋อเหรอครับเออก็ดูดีไปอีกหนึ่งนะโอ้เข้าท่าเข้าท่า
ใช่ แล้วก็พวกพี่ก็เป็นชุดธีมตื่นนอน
เนี่ย อ๋อเลยครับ โอ้ครับ แล้วพี่ทำช่องมานานหรือยังครับนี่
เพิ่งทำได้ปีหนึ่งครับ
โอ้เลยครับโอ้
ทำเป็นเสริมทำเป็นแบบว่าเป็น hobby ทำเป็นเล่นๆครับ
อืม
ทำเป็นแบบสนุกสนุกครับ
เลยครับโอ้พอดีแล้วจะได้มาถ่ายกับผมเก็บประจำต่อไปเนี้ย
ครับผมครับ
อยากมาก็มาได้ครับต่อไปนี้
ได้ได้ครับ
ไม่ต้องแบบมีค่าอะไรก็มาเลย
มาได้เลยเหรอ
มาได้เลยไม่เป็นไร
เผื่อว่างก็ไปเล่นหนองแปน
ครับ
หนองแปนนนสูงนี่อยู่นนสูง
ครับ ถ้าอยากพี่ถ้าพี่แวะผ่านมาก็มาเล่นกับผมได้
หนองแปน ได้ได้ได้
ครับผมครับ
ครับผม
อยากจะทำแบบไหนพี่จัดเอาเลยอยากทำคอนเทนต์แบบไหน
โอเคได้ได้ครับขอบคุณขอบคุณาก
ครับผมครับโอ้อันนี้มาแค่นี้เลยครับพี่
พอดี
มีตำรวจเข้ามาอีก
มีตำรวจมาหาอันด้วยอ่ะล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อครับผม อ้าวครับวันนี้นะครับโอ้โห
สวยมาก
สุดยอดวันเนี้ยส่วนมากช่องพี่จะทำอะไรบ้างครับพี่
ทำเป็นออกแนว comedy แนวตลก
อ๋อ
คือเหมือนกับส่งความสุขให้กับ FC อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
ครับ
ช่องก็ไม่ได้ผู้ติดตามเยอะหรอก แต่ว่าทำเหมือนกับว่าเราทำแล้วเรามีความสุขแล้วก็ส่งความสุขให้กับผู้ชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
คลายเครียดอย่างเงี้ยครับ
ครับผมโอ้
ครับผมเหมือนอันนี่แหละอันก็เป็นตัวของตัวเอง
ครับผม
อันก็เป็นตัวของตัวเองแล้วก็อันก็ทำให้ทุกคนมีความสุข
ครับครับครับ
ครับ
FC พวกไปทำช่องแบบเหมือนพี่ก็มาอยู่นะ แต่ว่าผมก็ไม่เคยดูช่องเขาเหมือนกัน อย่างพี่นี่ถ้าพี่ไม่บอกก็ไม่รู้นะผมยังไม่เคยไปดู
มันหลายช่องเนาะแต่ว่าอันนะพี่รู้จักอันนะพี่ถึงมาเพราะว่าเด็กๆเขารู้จักอันเขาเคยมาถ่าย
นะครับ อ๋อเหรอครับ
นี่เขา FC อันนี่คนเนี้ย
อ๋อเหรอ
คนนี้เขาเคยมา แล้วคนนี้เขาอยากมาหาอันมากเลยนี่น้อง
อ๋อ
น้องพี
อ๋อ
น้องพีอยากมาหาอันมากเลยครับ
เออ
แต่ว่าน้องพีจะเขินกล้องนิดนึง
เออครับครับครับโอ้
พี่ก็อยากมาหาอันตั้งแต่2-3 อาทิตย์ที่แล้วแล้วมั้ง
โอ้เหรอครับ
ใช่พี่ก็เลยพามา
อ่าครับผมโอ้
พี่ก็รู้จักจากน้องเขานี่แหละ
ครับผมโอ้ครับผม นี่แหละพี่สภาพบ้านก็อยู่นี่แหละ แล้วก็มาอยู่ที่มันไม่ใช่ว่าบ้านผมจริงๆนะแต่ผมยังไม่สร้างอยู่ <laughs> ผมยังเก็บเงินสร้างอยู่
ไม่เป็นไรครับ เราอยู่ยังไงให้มันสบายใจก็พอแล้ว
ใช่ครับใช่ใช่
แค่ FC มาหาอันอันมีความสุขมันก็พอแล้วมั้งไม่จำเป็นต้องมีบ้านหรูขนาดนั้น
ใช่ ครับ
ไม่ต้องมีบ้านใหญ่
ไม่ใช่เลยพี่ผมกลัวพี่ตำหนิว่ามันขี้เหร่
ไม่ครับ ไม่เกี่ยวครับเพราะว่าวัตถุสิ่งของไม่สามารถซื้อความสุขได้ครับ
<laughs> เหรอครับ ใช่ครับใช่ใช่เออใช่ครับ
เพราะว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ครับ ซื้อได้ชั่วคราว
ใช่
แค่ FC มาอันมีความสุขคนมีความสุขก็พอแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่เออ
ใช่ใช่แค่
ครับโอ้โหวันนี้ดีใจมากครับที่พี่มาเล่นเอาละครับ วันนี้ขอขอบคุณสำหรับเรื่องของตำปงตำป่ากับข้าวนะที่ซื้อมาฝากผมด้วยนะพี่
ครับผม
ขอบคุณมาก
อยากเล่นคอนเทนต์ด้วยกันไหมนิดนึง
ก็แล้วแต่พี่จะจัดแบบไหนล่ะ
นี่
ผมไม่รู้นะว่าพี่จะจัดแบบไหน <laughs> พี่ก็บอก
เขาบอกว่ามี FC บอกว่าให้มาเปิดอันก็คือว่ามาชกมวย ให้มาเปิดอันให้มาชกมวย
ก็ แต่ว่าเอาตามสไตล์พี่ผมก็
ได้
ถ้าผมไม่มีปัญหาคือพี่อยากทำคอนเทนต์แบบไหนผม
ได้
ไอ้พาผมทำได้เลย
ได้ได้ครับ เดี๋ยวต้องอุบไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะได้รับชมในช่องของพี่เนาะ
เออเหรอครับได้
ผมหรือว่าอันอยากจะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ครับ
ผมคงไม่กล้าถ่ายช่องผมเนี่ย
โอเคครับ ครับ ได้ได้ครับ
ปล่อยให้พี่ ปล่อยให้เป็นช่องพี่เลยตัวนี้คอนเทนต์เนี่ย
ครับผม
ครับผม ส่วนมากผมจะถ่ายคลิปกินกับข้าวกับเที่ยวแค่นั้นแหละ
อ๋อ
ส่วนเยอะครับผม
ของพี่จะเป็นแนวตลกแนวแบบหลากหลายครับ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ เป็นแนวตลกให้คนที่เขาเครียดๆเขาคลายเครียด
อ๋อเหรอครับ
ใช่
เป็นแบบตลกเน้นตลกอย่างเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เพราะว่าทุกคนเขามีความตลกในตัว แล้วก็ทุกคนก็มีความสุข เขาก็อยากจะส่งความสุขให้กับผู้ชมอะไรเงี้ย
ครับผม ครับ ครับ อ๋อ ครับผม ครับ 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 <laughs> โอเค
ชอบอันทุกคนแหละ ถึงมาถึงมาหาอัน
ครับ ครับผม ครับ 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 สวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับที่เอามาฝาก ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เพิ่นเอามาฝากครับ เพิ่นก็มาเฮ็ดคอนเทนต์ชกมวยเล็กน้อยคือดอก นะครับ ฝากติดตามช่องเพิ่นด้วยนะครับเด้อ เราจะเดินทางนี่เมื่อกี้ลืมถาม มันเดินทางติ๊กต็อกหรือทางเพจหรือทางใดพุ้นล่ะ <laughs> ซื้อตำบักหุ่งมาฝาก คนบ้านหนองแปนนะครับ เพิ่นอยู่บ้านหนองแปน มีโอกาสจะไปเยี่ยมไปยามเพิ่นอยู่ดอกครับ เพิ่นก็สิเบิ่งคลิปผมอยู่ดอกครับ อ้าว กินนำกันบัดนี้ เพิ่นซื้อมาฝากก็ปอกกินเท่านั้นแล้วนี่ อันนี้ก็ผัก ผักบุ้ง ผักบุ้งกับผักกาด ว้าย ตกแล้ว มีปิ้งไก่พร้อมเลยครับนี่ ปิ้งไก่ก็มี เอ้ย ปิ้งไก่ ปิ้งไก่น่ากิน น่ารับประทานมากๆ เลย โอ้โห แจ๋วมาก อ่ะ เดี๋ยวเรากินตำปลาแล้วกันเนาะ วงตำปลาแล้วกัน นะครับ มา กินนำกันเด้อพี่น้อง ตำปลา ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ สาปิ้งไก่ก่อนเหรอวะ เสียบ อื้อหือ สุดยอดเลย ขอบคุณเพิ่นมากๆ เด้อครับเด้อ มาฝากกันก็ดี ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ยังไงก็บ่ลืมบุญคุณนะครับ ก็ได้ค่าตัวนำเพิ่นอยู่ดอก เพิ่นมาเฮ็ดคอนเทนต์ก็เลย ครับ มากินข้าวเที่ยงนำกันพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเหนียวเพิ่นก็ซื้อมาฝาก บักใหญ่ เป็นข้าวเหนียวก็เลยโอ้ยหมดแล้ว เดี๋ยว เขามันได้
เอาเลยเอาเลยน้องขึ้นก่อนเลยเอาต้องอย่างอยู่
เออ
เขาซื้อยังไงนะ
ปิ้งไก่กับตำบักหุ่ง
ขนมบ่
ปิ้งไก่ครับขนม
ขนม
โอ้ยมันเป็นขนม <laughs> ปิ้งไก่ ย่างไก่ปิ้งไก่ครับตำปลาตำปลา
ขนมกวนยังบ่
บ่เดี๋ยวหมดแล้ว
กินรถกินรถอะไรบ่กินบ่ กินมาท่านอย่างนู้น
ตำปงตำปลาก็น่าอร่อยดู มันเฮ็ดคอนเทนต์มันถ่ายคอนเทนต์ชกมวยเมื่อกี้ ถ่ายเรียบร้อยแล้วล่ะ ก็ เล่นแบบตลกเจ้าช่องเพิ่นเฮ็ดแบบตลก ชกมวยชกหยังแบบผิดกันด่ากันเนี่ย <laughs> ยามมันก็เฮฮาอยู่ครับ แต่ว่าส่วนมากผมเนี่ย <laughs> ก็ถ่ายคลิปเที่ยวกับกิน <laughs> กินกับเที่ยวส่วนหลายถ่ายคลิปกินส่วนมาก ช่องเพิ่นสงสัยสิบ่ค่อยกินเท่าผมมั้ง ถ้าอยู่ใกล้บ้านกันนะครับ อยู่ในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์นำกันอยู่เพิ่นอยู่บ้านหนองแปน ผมก็เคยไปอยู่ทางบ้านหนองแปนครับ เคยไปเอิ้น สงสัยบ้านเพิ่นอยู่ใกล้ๆตลาดเทศบาล ตำบลหนองแปน มันเป็นตำบลนะครับบ้านหนองแปน เป็นตำบลเป็นอันนี้ ของขายก็หลาย พวกอะไรรถมอเตอร์ไซค์ก็หลาย ซึ่งขายพวกอะไรรถพวกเสี่ยงกง แซ่บเลยปิ้งไก่ กินปิ้งไก่เห็นกินปิ้งไก่แซ่บมันบ่อยากกินตำปลาเลย เดี๋ยวเห็น กินตำปลาให้เบิ่งกันครับ บ่อยากปล่อยไว้โดนเนี่ยมัน นั่นนะครับ เดี๋ยวมันสิ <laughs> ขึ้นอืด <laughs> ตำปลา มีข้าวปุ้นนะ ขอโทษหลายๆครับ แก้เสียกินข้าวฮ้อน อากาศมันฮ้อน เมื่อกี้เล่นคอนเทนต์นำเพิ่น เมื่อกี้เล่นคอนเทนต์ชกมวยนำเพิ่น กับทีมงานเพิ่นก็ว่าถ่ายคลิปเมื่อกี้ก็ฮ้อนอยู่เด้ <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็ถ่ายบ่โดนนะครับ คราวเดียวก็แล้ว ตากแดดบ่ได้ กินข้าวบุ้งไข่ครับ ครับ
เยี่ยม กินยังก็ไม่เชื่อกันนะ
คันอยากกินหยังก็แซ่บดอก ที่กินหยังมันสิเป็นตะคืออะ ขอท่า หญ้าไก่ มันคือ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเบิ่งช่องผมนี่ล่ะ <laughs> มันก็ดีใจอยู่ครับ ดีดอกเพิ่นซื้อปิ้งไก่ซื้อ ตำบักหุ่งตำปลามาฝากกันเลย ผมก็ดีใจคักอยู่ ดีดอกคนกสิณบ้านผมก็ มีคนเฮ็ดช่องแบบผม <laughs> มาพ้อหน้ากันก็ดีใจ <laughs> มีหยังก็สิได้แวะหากัน ธรรมดาแถมย่างตลาดนี่ก็มี ช่องผมแหละมั้ง ไปช่อง YouTube นี่ส่วนมากก็แบบลงคลิปเก็บซุมื้อ แต่ว่าอาจจะมีช่องคนอื่นบ้างอยู่แต่มันแบบ ไม่แน่ใจว่ายอดวิวเพิ่นสิหลายบ่ <laughs> เด็กน้อยก็หลายหลายเด็กน้อยก็นี่ ขี่รถไปไปมาๆอยู่แถวนี้ เมื่อวานไปร้านนี้พี่เดียวเมื่อวานน่ะ ไปกินหลายอยู่ทั้งซอยจุทั้งแจ่วฮ้อน ไปถ่ายร้านพี่บอยว่านนี่ ร้านบ่าวบอยซอยที่
ร้านเงี้ยวะ
ร้านเราเปิดสาขา 2 อยู่ขอนแก่น สาขาแรกอยู่อุดร เขาเป็นคนอุดรน่ะ เรามาเปิดที่ขอนแก่นนี่ แล้วขอนแก่นนี่มีคนรู้จักเจ้าอยู่บ่
บ่ บ่ค่อยรู้จักคน
นั่งคุยกับคนจังหวัดเดียวกันครับ <laughs> นั่งคุยนี่ล่ะ คลิปนี้ก็บ่ยาวดอก 10 กว่านาทีแหละครับผม
โอ้โห
10 กว่านาที 20 นาทีก็เอาละ พอประมาณ เพิ่นมีโอกาสเพิ่นก็สิแวะมาใหม่ล่ะ